ปริมาณขยะพลาสติกในประเทศไทยทำท่าว่าจะลดลง เมื่อมีมาตรการงดใช้ถุงพลาสติกตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2563 แต่วิถีชีวิตใหม่ที่มากับวิกฤตโควิด-19 กลับทำให้ปริมาณขยะพลาสติกพุ่งสูงขึ้นกว่าเท่าตัว
เดิมทีก่อน มีสถานการณ์โควิดเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย1คนใช้พลาสติก 8 ชิ้นต่อวัน จากนั้นเนี่ยเราก็มีการรณรงค์ด้านต่างๆนะครับ เช่นไม่แจกถุงในห้างร้าน ปริมาณการใช้จาก 8 ชิ้นลดลงเหลือ 5 ชิ้นต่อวัน พอเกิดสถานการณ์โควิดขึ้น ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ ว่ามี Delivery เยอะแยะมากมายมหาศาล จำนวนพลาสติก ใช้แล้วทิ้งต่อคนก็กลับเพิ่ม แล้วเพิ่มก่อนมากกว่าก่อนโควิดด้วยซ้ำก็คือจาก 5 ชิ้นกลับกลายเป็น 11 ชิ้นต่อวัน
การสั่งอาหาร เครื่องดื่ม ผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่ การซื้อสินค้าผ่านออนไลน์ กลายเป็นพฤติกรรมใหม่ของผู้บริโภคในยุค New Normal ที่สร้างขยะปริมาณมหาศาล
เราเองนี่แหละ ผลิตขยะมากขึ้นในแต่ละวันชัดๆเลยมีการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์เยอะขึ้นมีการสั่งอาหารจากร้านข้างนอกมาทานในบ้านมากยิ่งขึ้นภาชนะที่เขาใส่เป็นพลาสติกทั้งนั้นเลย
วิธีการที่ช่วยกันได้ก็คือตอนนี้ได้แค่ลดปริมาณขยะพลาสติกอย่างแอปพลิเคชันเองเขาก็จะมีช่องให้เราสามารถติ๊กได้อะว่าเราจะไม่เอาช้อนพลาสติกนะเราจะไม่เอาอะไรที่เป็นขยะเพิ่มเติมแล้วก็ใช้พลาสติกให้น้อยที่สุด
จากจำนวนขยะพลาสติกทั้งหมดสามารถนำกลับไปใช้ใหม่เพียง 25% ที่เหลือ 75% เป็นแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง
การจะ ลดปริมาณขยะพลาสติกเนี่ย มันต้องสร้างจิตสำนึกที่ดีก่อนเลยเป็นอันดับแรกเลยของคือการหันมาใช้ถุงผ้า ลดการใช้ถุงพลาสติกหรือเราจะเอาถุงพลาสติกเก่าเนี่ย วนกลับมาใช้จนว่าถุงนี้มันจะใช้การไม่ได้อาจจะไม่สะดวกต้องมาพกถุงผ้าหาถุงผ้าหาถุงพลาสติกติดตัวแต่เดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะชินกับวัฒนธรรมตรงนี้ไป
ในเมื่อเรายังต้องเผชิญกับโควิด -19 เป็นระยะเวลาอีกยาวนานแบบนี้เราอยากจะให้มีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนช่วยกันคิดหน่อยจะได้เอาสิ่งที่เป็นขยะมาแปลงให้มีมูลค่าและใช้ประโยชน์ได้
พลาสติกมันไม่ใช่ผู้ร้ายนะฮะเครื่องช่วยแพทย์ชุด PPE วันนี้เนี่ยมันก็พลาสติกทั้งชุด เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ผู้ร้ายมันคือการใช้พลาสติกยังไม่รับผิดชอบนั่นแหละคือผู้ร้าย
เมื่อสถานการณ์โควิด-19 ยังคงอยู่ การสั่งอาหารและสินค้าออนไลน์จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ทุกคนมีส่วนร่วมป้องกันปัญหาขยะล้นเมืองได้ ด้วยการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง